ครับก็กลับสวัสดีนะครับพวกผมนะครับในช่อง pesthailandclub นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับตัวสิ่งที่ทดแทนใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ข้ามจาก eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับ ก็โอเคครับมาเริ่มต้นด้วยตัวของตัวพวก scout นะครับหรือ manager นะครับหรือจะเป็นพวกเทรนเนอร์หรือเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ สิ่งที่จะถูกทดแทนจาก ยี่สิบเอ็ด ไป ยี่สิบสอง ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะกลายเป็น จี พี นะครับในภาคใหม่นะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ มีการยืนยันออกมาเรียบร้อยเลยนะครับในส่วนนี้นะไม่ว่าจะเป็นพวก manager scout เทรนเนอร์หรือพวกเสื้อผ้านะครับ จะถูกย่อยสลายเป็นตัว จี พี เลยนะครับในส่วนนี้นะ ในส่วนของที่จะไปภาค ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของใครที่มีการ carry over player นะครับจะไม่สามารถย้ายข้ามไปตัวของ eFootball สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับจะถูกย่อยสลายเหมือนกันนะครับกลายเป็น จี พี นะครับ ให้เราไปใช้นะครับในการซื้อตัวละครใหม่นะเพราะว่าไอ้ตัวการ์ด จากตัวปีเดิมเนี่ยย้ายไป สู่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปอย่างมากนะครับ แล้วก็มาดูการ์ดของพวก Best Play ในปีปัจจุบันนะครับที่เรายังเล่นอยู่นะครับก็คือเป็น Best Play ที่ไม่ใช่ Carry Over Player นะครับในส่วนนี้ถ้าใครมีจะถูก Random หรือสุ่มให้เป็นปีปัจจุบันนะครับ คือจะไม่ได้โดยตรงตัวอย่างเช่น Kevin De Bruyne นะครับจะไม่สามารถได้ Kevin De Bruyne โดยตรงนะแต่จะถูก Random นะครับในการสุ่มนะครับเพื่อจะให้ตัว เป็นของตัว eFootball สองพันยี่สิบสอง โดยปริยายนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็มาดูสำหรับใครที่ชอบสะสมฟีเจอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Club Selection พี โอ ที ดับเบิลยู หรือจะเป็น Nation ทีมชาติแล้วก็พวก Fan Choice หรือจะเป็น ยู ซี แอล นะครับแน่นอนครับว่า จะถูก Random นะครับสุ่มให้เป็นตัวการ์ด Standard นะครับที่เรารู้จักกันในภาคต่อไปนะครับจะถูกสุ่มนะครับจะไม่ได้ตัวพวก Trading หรืออย่างนู้นอย่างนี้นะครับจะถูกย่อยหรือ Random สุ่มให้นะครับใครที่มีฟีเจอร์เยอะๆก็ เสียใจด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับที่จะถูก Random เป็นตัว Standard ในปี ยี่สิบสอง นะครับ ก็โอเคครับมาถึงไฮไลท์ในช่วงของตัว Legend ไป Legendary นะครับแน่นอนครับว่าในตัว Mobile จะมี Legend แล้วก็ Legendary นะครับ คือที่รู้จักกันนะครับในนาม อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายนะครับ การ์ดพื้นหลังตัวสีทองนะครับของภาคเก่าเนี่ยเรียกว่า Legend แต่จะถูกข้ามไปปี ยี่สิบสอง เนี่ย จะเป็น Legendary แต่พื้นหลังของการ์ดจะไม่เหมือนกันนะ อ่า พื้นหลังการ์ดจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว mobile เนี่ยจะมี Legend กับ Iconic ใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู Legendary อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ย้ายมาจาก Iconic Moment นะครับ นี่นะครับเป็นรูปแบบหน้าตาของ Iconic Moment หรือที่เรารู้จักกัน Legendary ภาคใหม่นะครับ แล้วสังเกตว่าซ้ายมือจะเป็น Iconic Moment นะครับ ภาคเก่า แล้วก็ขวามือจะเป็น Legendary ภาคใหม่นะครับ ที่จะมีพื้นหลังสีม่วงอมชมพูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะถูกทดแทนนะครับใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่จะมาเร็วๆนี้ในวันพฤหัสนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ